สวัสดีค่ะคุยคิดกับนิชกรนะคะ วันนี้วันที่ 44 ของการออกกำลังกายแล้วนะคะ วันนี้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงค่ะ น้องก็พามาถนนอีกสายหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะเมื่อคืนนอนดึกแต่ว่าก็ยังตื่นเช้านะคะตื่นมาเล่นแต่เช้าเลย อารมณ์ดีสุขภาพดีนะคะ น้องนอนแค่4-5 ชั่วโมงเองนะคะ เพราะว่าเมื่อออกกำลังกายสุขภาพดีใช่ไหมคะ นั่งสมาธิด้วยนะคะ พอมี inner peace เนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลใช่ไหมคะ ร่างกายก็จะนอนหลับเพียงพอแล้วก็ใช้เวลานอนไม่มากนะคะ อันนี้มันเป็น life clock หรือว่านาฬิกาของร่างกายก็คือพลังงานของชีวิตพลังงานสีเขียว ที่น้องอธิบายถ้าใครเคยเล่นเกมSimCity จะเข้าใจนะคะว่าพลังงานชีวิตจะเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนเพียงพอการกินอาหาร อิ่มนะคะแล้วก็ ความคะแนนจิตพิสัยก็คือความรู้สึกของจิตใจนะคะมันจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือร่างกายกับจิตใจ เพราะฉะนั้น ตัวของเราที่จะทำให้มีพลังงานชีวิตดีก็คือ ในเรื่องของ ใครเคยดูหนัง Star Wars ไหมคะ พลังงานตัวนั้นแหละค่ะเป็นพลังงานที่เกิดจากเหมือนการนั่งสมาธิแล้วก็การที่ออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอนะคะคือใช้พลังงานสามารถใช้พลังงานในตัวเองเนี่ยสามารถมารักษา ร่างกายของตัวเองได้นะคะเหมือนหนังจีนนะคะพลังภายในนะคะก็คือคนจีนอ่ะเขาเรียนรู้เรื่องพลังภายในพวกนี้ซึ่งมีจริงนะคะสามารถรักษาโรคได้จริงน้องอ่ะ สามารถที่จะทำโยคะแล้วก็ทำพลังชี่อะค่ะ หลายคนคงได้ยินที่เขาออกโยคะกันนะแต่ว่าพลังชี่หรือว่าพลังภายในแล้วแต่เรียกชื่อนะคะแต่ว่ามันคือพลังงานภายใน ที่เกิดจาก พลังงานที่มีคุณภาพแล้วก็พลังงานสูงมากขึ้นอยู่กับว่าร่างกายที่สมบูรณ์การนั่งสมาธิ การสามารถควบคุมพลังงานพวกนี้พลังงานพวกนี้นะคะน้องวันนี้น้องจะมาสอนเรื่องจักระแล้วกันนะคะจักระนะคะที่น้องไปเรียนที่อินเดียเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น7ฐานนะคะ หัวจนถึงพื้นนะคะวิธีที่คุณจะรักษานะคะถ้าคุณไม่สบายนะให้คุณถอดรองเท้าเอาไปเดินกับพื้นดินหรือว่าพื้นหญ้า นะคะแล้วออกเดินไปในที่ที่มันมี อากาศบริสุทธิ์นะคะแล้วนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่น้องเลือกมาอยู่สุพรรณบุรีเพราะว่าน้องได้ศึกษาคนที่เขามีอายุเกินกว่า100ปีนะคะคนที่เขามีอายุเกินกว่า100ปีนี่เขาใช้ชีวิตอยู่ในต่างจากอยู่ในป่าอยู่ในแม่น้ำอยู่ในลำธารอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็กินอาหารที่มันเป็นธรรมชาตินะคะกินอาหารสดใหม่ อากาศบริสุทธิ์ดื่มน้ำบริสุทธิ์ แล้วก็มีสังคมมีคุณภาพมีอยู่กับครอบครัวพี่น้องนะคะอันนี้นะคะเป็นเคล็ดลับทั้งหมดเลยที่จะทำให้หลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำยังไงคุณลุงคุณป้าชาวญี่ปุ่นจะสามารถที่จะ อยู่ได้นานๆนะคะหรือว่าอยู่ได้แบบว่า เคล็ดลับของการอายุยืนนะคะ จริงๆเคล็ดลับของการอายุยืนนะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแค่ว่าคุณจะต้องใช้ชีวิต โดยการที่ ใช้ชีวิตโดยการที่จะต้อง ทำตามที่น้องบอกเนี่ยนะคะ ปัจจัย 4 ที่มัสโลบอกนะคะ นั่นคือกฎพื้นฐานมัสโลคือกฎการใช้ชีวิตที่มนุษย์ต้องมีคือกฎพื้นฐาน อาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค ที่พักอาศัยน้องเคยบอกแล้วกินอิ่มนอนสบาย แล้วก็มีความอบอุ่นทางใจที่สำคัญมากนะคะ ที่คนในกรุงเทพนะคะ หรือว่าตอนที่น้องอยู่สาทรหรือว่าน้องที่ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าเป็นนักการเมืองก็ตามนะคะ ที่เขาจะไม่มีคืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือการที่จะมีความอบอุ่นภายในครอบครัว หรือว่ามีความรักความสัมพันธ์ในครอบครัว ความมั่นคงทางด้านจิตใจนั่นเองค่ะ ความมั่นคงในจิตใจนั้นนะคะ มันไม่เงินซื้อไม่ได้ มันต้องขึ้นอยู่กับความถี่และความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่มีอยู่ด้วยกันภายในสังคมนั้นนะคะ นี่จะบอกได้เลยว่าคนที่จะมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะพัฒนา ทางกายจน ประสบความสำเร็จในสังคมได้เนี่ยมีหลายแบบนะคะ สิ่งที่จะมีสำคัญที่สุดก็คือว่า พอคนประสบความสำเร็จทางโลกแล้วเราเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์นี่เราเรียนเพื่ออะไรคะ มันแบ่งเป็นสองส่วนหนึ่งคือความรู้ที่จะ ให้มนุษย์ survivor ก็คือใช้ชีวิตได้ต่อไปก็คือ รู้ว่าต้องกินต้องอึต้องถ่ายต้องคุยกับใครอะไรยังไงเวลายังไงที่ไหนเวลายังไงกินอะไรบ้างนะคะ นั่นคือความรู้พื้นฐานที่ เป็นความจำเป็นของชีวิต ซึ่งเรียนแค่อายุ10 12 นี่ก็มีความรู้เรื่องพวกนี้แล้วนะคะสองก็คือความรู้ที่จะใช้ไปทำมาหากินนะคะทำมาหากินก็แบ่งเป็นสองส่วนคือสายอาชีพกับสายวิทย์คณิตนะคะ สายอาชีพก็คือพวกเรียนบัญชี พวกเรียน อาชีพต่างๆ วาดรูปอะไรพวกนี้นะคะ แต่น้องเรียนวิทย์คณิตเรียนสายวิทย์มานะคะ เพราะฉะนั้นสายวิทย์เนี่ยมันจะ adapt ไปได้ในส่วนของสายที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ สถาปัตย์อะไรสถาปัตย์นะคะ มันไม่จำเป็นต้องใช้ชีวะ ไม่ต้องใช้วิทยาศาสตร์ แต่ว่าต้องใช้คณิตศาสตร์นะคะ แต่ว่าคนที่เรียนวิทยาศาสตร์น้องเรียนชีวะเรียนฟิสิกส์เรียนเคมีมา ซึ่งบางครั้งน่ะหลายคนน้องพูดเนาะอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของ ตัวที่มันเป็น เขาเรียกว่า chemistry นะคะสารเคมีในร่างกายเรานะคะคือของพวกอย่างเนี่ยจะต้องศึกษานะคะน้องศึกษาเรื่องกระดูก หรือ anatomy นะคะคือร่างกายที่หมอนะคะใช้รักษาเรานะคะว่าเราจะต้องมีร่างกายยังไงคือระบบในร่างกายพวกนี้ที่เอามาพูดวันนี้นิชกรศึกษามาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ศึกษาแบบหมอนะคะศึกษาเพื่อเป็นหมอ ที่จะดูแลตัวเองนะคะ เป็นหมอทางด้านดูแลเรื่องร่างกาย แล้วก็เป็นหมอที่จะดูแลเรื่องอาหารการกินสุขภาพร่างกาย และรวมไปถึงตอนนี้ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณนะคะ เมื่อคืนก็ได้ดูหนังนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปที่2แล้วกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของไซไฟวิทยาศาสตร์ เพราะว่าคือความรู้พื้นฐานพวกนี้นะคะ นอกจากเรามีความรู้พื้นฐานที่จะใช้ Survivor เราก็เป็นความรู้ที่เราใช้เพื่อทำมาหากินหาเงินนะคะ เพื่อเอามาซื้ออะไรนะคะ อาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคใช่ไหมคะ และหลายคนนะคะยังไม่ได้สัมผัสจุดสูงสุดที่ตัวเองตั้งไว้ว่าจุดนั้นเป็นจุด ความสำเร็จที่คุณพึงพอใจใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็ยังที่จะต้องเป็นหนูถีบจักรหรือว่าเป็นลูกจ้างที่จะต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆอยู่นะคะ เพราะว่า ปัญหามันอยู่ตรงไหนคะ มันอยู่ที่ความต้องการของคุณเองที่คุณยังไม่พอเพียงและต้องการไปให้ จุดที่สูงสุดขึ้นไปให้ถึงยอดเขาจุดที่สูงสุดมากกว่านั้นก็คือคุณกำลัง climb to the mountain the high mountain on top นะคะ ก็คือว่าคุณกำลังขึ้นไปสู่ยอดเขาด้านบนสุดที่คุณวางไว้ ซึ่งพอขึ้นไปแล้วคุณจะรู้ว่ามันจะมีแต่น้ำแข็งและความเหน็บหนาวก็คือยิ่งสูงยิ่งหนาวนั่นเองและหลายคนนะคะยังไม่รู้เพราะว่าไม่เคยได้สัมผัสจุดนั้น แต่หลายคนตอนนี้ได้สัมผัสแล้วยิ่งนักการเมืองนะคะ คุณก็จะรู้เลยว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวจริงๆนะคะ มันไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอำนาจตำแหน่งบทบาทต่างๆ หรือว่านักการเมืองที่มีอยู่เนี่ยเขาจะต้องแลกเปลี่ยนไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะคะ การเลือกตั้งไม่มีฟรีนะคะ มีแต่ต้องใช้เงินทุกอย่างต้องใช้เงิน เงินคือตัวแลกเปลี่ยนก็คือเป็นมูลค่า ถ้าคุณสามารถผลิตได้เอง ถ้าคุณมีความพึงพอใจแค่จะ satisfy ที่จะมีเศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัวมีความสุข คุณเลือกแบบนั้นเลือกที่จะมีความสุขอย่างมั่นคงถาวร มีอาหารมีเครื่องมีที่อยู่ มีที่พักอาศัย มีสังคม มีความสงบเงียบ มีธรรมชาติที่ดีนะคะ ที่แบบคนในต่างจังหวัดเขามีกันนะคะ ซึ่งไม่แปลกใจนะคะ ถ้าใครนะคะจะรู้ว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ กับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย คนต่างจังหวัดเขาจะจิตใจดีนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์แบ่งปัน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าผลหมากรากไม้ข้าวปลาอาหารที่เขามีปลาในน้ำเนี่ยเขาจับได้เขาเลี้ยง ในกรุงเทพอยู่คอนโดนะคะ ราคา100 ล้าน500 ล้านก็ไม่สามารถที่จะปลูกข้าวเลี้ยงปลาหรือว่าหาอาหารกินได้นะคะ คุณยังต้องโทรไปสั่งน้ำมากินนะคะ คุณยังต้องโทรสั่งอาหารมานะคะ ซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับชีวิตที่อยู่ต่างจังหวัด เพราะว่าชีวิตที่อยู่ในต่างจังหวัดนั้นนะคะ คุณสามารถที่จะหาของกินที่จะมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ นี่จะมีนิทานเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง มี CEO ท่านหนึ่งนะคะ ไปพักที่ ต่างจังหวัดนะคะ บริเวณน้ำตก แล้วก็เห็นชายแก่คนหนึ่งนะคะ เขานั่งตกปลาอยู่นะคะ CEO คนนี้ก็ถามคุณลุงว่า เอ๊ะทำไมต้องมานั่งตกปลา ตกปลาได้เยอะไหมลุงก็บอกว่าได้เยอะ นะคะ เขาบอกว่า ตกแค่ชั่วโมงเดียว2ชั่วโมงเดี๋ยวเขาก็ไปละกลับไปทำกับข้าวกินกับครอบครัวใช่ไหมคะ CEO ก็บอกว่าเออเนี่ยปลามันเยอะทำไมคุณไม่ตกเยอะๆล่ะ คุณตาก็ถามว่าแล้วจะตกไปทำไมเยอะๆก็เอาไปขายไงแล้วไงต่อแล้วก็ได้เงินมานะคะ เศรษฐีคนนั้นก็บอกว่าเราก็ได้เงินมาทีนี้คุณตาก็ถามว่าได้เงินมาแล้วไงต่อก็เอามาซื้อของที่ต้องการแล้วก็เอามาขยายนะคะขายให้มากขึ้นจ้างคนมาตกปลาแล้วก็ขายในตัวอำเภอตัวจังหวัดต่างประเทศอะไรก็ขยายตลาดไปนะคะนักธุรกิจคุยกับชาวบ้านนะคะก็คุยแบบนั้นทีนี้พอเสร็จแล้วไงต่อเสร็จแล้วคุณก็จะมีเงินเยอะในธนาคารคุณก็มีบริษัทให้ลูกน้องทำงานแล้วไงต่อคุณตาถามแล้วคุณจะได้มีเวลามาพักผ่อนเหมือนที่ผมนั่งแบบนี้ไงแต่ว่าผมก็ต้องรีบไปแล้วนะเดี๋ยวผมมีประชุม